สวัสดีครับ สำหรับในหัวข้อที่ 20 นี้ก็ถือว่าเป็นหัวข้อสุดท้าย ในการที่เราจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ ซึ่งหัวข้อนี้ก็จะพูดถึงในเรื่องของการตรวจสอบความถูกต้อง ของลิงก์และก็ความสมดุลของเว็บไซต์ของเรานะครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับ เราก็ทำการเปิดเว็บไซต์เราขึ้นมานะครับ ผมก็จะขอปรับแต่งในส่วนตรงนี้ก่อนละกันนะครับ ก็คือในส่วนของ index และก็ในส่วนของ title นะครับ ในที่นี้ผมได้ตั้งชื่อไปแล้วเรียบร้อยก็คือเว็บไซต์ประวัติของฉันนะครับนี่ก็คือในส่วน ของ title ของ index.html นะครับ ต่อไปก็ในส่วนของเพจ1นะครับ ก็คือประวัติส่วนตัวก็ให้เราทำการตั้งชื่อ title ว่า ประวัติส่วนตัวนะครับ ต่อไปในส่วนของเพจ 2.html ก็คือประวัติการศึกษา ก็ให้เราพิมพ์ไปใน title นะครับว่า ประวัติการศึกษานะครับ ต่อไปในส่วนของเพจ3ก็คือความสามารถพิเศษนะครับ ความสามารถพิเศษนะครับ เมื่อเราได้ทำการลิงก์ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เราก็ มาดูว่าในส่วนไหนบ้างที่เราต้องการที่จะปรับแต่งแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ เมื่อเราเห็นว่าเว็บไซต์ของเราที่เราออกแบบไปแล้วเนี่ย เกิดความสวยงามแล้วก็ น่าจะตอบโจทย์ ในเรื่อง ของการดีไซน์นะครับแล้วก็ความสามารถของเรา แล้วนะครับ เราก็ลองมาพรีวิวดูนะครับ กด F12 นะครับผม ต่อจากนั้นก็ให้เราลอง ทดสอบทีละลิงก์นะครับก็คืออันดับแรกลิงก์หน้าแรก ก็จะต้องเป็น index.html นะครับแล้วก็ ในส่วนของ title bar ตอนนี้ก็จะขึ้นว่าเว็บไซต์ประวัติของฉัน ประวัติส่วนตัวนะครับก็จะขึ้นเป็น page1.html นะครับแล้วก็ประวัติส่วนตัว แล้วก็มี ในส่วนของข้อมูลที่เป็นประวัติส่วนตัวของเรา ต่อไปครับประวัติการศึกษา ก็จะขึ้นเป็น page 2นะครับ .html แล้วก็ในส่วนของ title bar ก็จะขึ้นประวัติส่วนตัว ถ้าขึ้นประวัติส่วนตัวเช่นนี้นะครับ ก็ถือว่าผิดแล้วนะครับก็ให้เราไป แก้ไขนะครับ ในส่วนของประวัติ เรายังไม่ได้เซฟนั่นเองนะครับ นะ อย่าลืมเซฟด้วยนะครับ ลอง preview มาอีกทีนึงนะครับ กด F12 ไปที่หน้าหลัก ประวัติ ส่วนตัวนะครับ ประวัติการศึกษาโอเคครับ ขึ้นละเรียบร้อย ความสามารถพิเศษ ในส่วนของ Title Bar ก็ขึ้นแล้วเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของข้อมูลแล้วก็ขึ้นนะครับ ลิงก์ ภายนอกนะครับ Google โอเคครับผมYouTube ขึ้นแล้ว Facebook นะครับตะกี้ YouTube นะครับผม โอเค เรียบร้อยนะครับ คลิกที่หน้าแรก ลองคลิกที่ back to top ดูนะครับ โอเคนะครับ ขึ้นแล้วเรียบร้อย ครับสำหรับ ในการทำเว็บไซต์ นะครับที่เป็นประวัติส่วนตัวนี้นะครับ ก็ เป็นกรณีศึกษาตัวอย่างนะครับที่ผมได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดนะครับ ผมก็ ขออภัยไว้ในที่นี้นะครับ ส่วนของการนำข้อมูลนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอามาแปะไว้ในลิงก์ให้ละกันนะครับ ใครที่ต้องการอยากนำไปฝึกในส่วนของการ ประกอบเว็บไซต์ หรือในการที่จะเอาไปประยุกต์ใช้งานนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ตามลิงก์ที่เป็น EP 20 นะครับ คลิปที่ 20 คลิปที่สุดท้ายนะครับ ก็สามารถ นำ ในส่วนของข้อมูลต่างๆนะครับ เอาไปปรับแต่งแก้ไขเพิ่มเติม หรือจะนำไป ฝึกซ้อมลองทำเว็บไซต์ดูนะครับ เกี่ยวกับ โปรแกรม Dreamweaver CS6 นะครับ สำหรับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ก็ ต้อง กล่าวคำว่าสวัสดีไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เจอกัน ในคลิปถัดไปนะครับ ก็จะนำความรู้ใหม่ๆมา ครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับสำหรับหัวข้อนี้ก็จะ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับ ในหัวข้อนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ